กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 38 ครับ รายการละ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ ราคาบางบางเบาเบายามเย็นๆเลยครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่2ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกสีดำเลยครับ สีดำกะลามะพร้าวเลยครับ อยู่ในตลับครับพร้อมของบูชาเลยครับ ดำๆมันๆเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่4ครับ เป็นปางนาคปกครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับเลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมเปิดหลังครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินเลยครับ หลังลายผ้าครับ รายการที่5ครับ เป็นเหรียญพระแก้วมรกตครับเลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมกรอบสีเก่าโบราณครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ รายการที่6ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ200 บาทครับ ราคาจับต้องได้ครับ รายการที่7ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่8ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับ อยู่ในตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่10ครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ เนื้อเปียกทองคำครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่11ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมพลาสติกประกบครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ อยู่ในเลี่ยมครับ รายการที่14ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่15ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับหลังแบบครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่16ครับ เป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆเลยครับ มีคราบกุเลยครับตามซอกตามพื้นผิวขององค์พระครับ มาพร้อมตลับสแตนเลสครับไม่ดำไม่ลอกครับ พร้อมของบูชาได้เลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่17ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับสี่เหลี่ยมประภามณฑลครับหลวงปู่สุขครับ หลังยันนูนครับ รายการที่18ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ มันยกล่องเลยครับฟักทองแตงไทยเลยครับ มันๆช่ำๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับมีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ รายการที่20ครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมเก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ก็พลาสติกครับแทบจะระเบิดเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังแบบครับ ปิดทองเก่าครับ อยู่ในตลับครับพร้อมของบูชาได้เลยครับ200 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่22ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ เนื้อโลหะเก่าครับ เลี่ยมเก่าครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่ 23 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระรอดเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินดำครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดสอทอครับ อยู่ในกระเช้าเลยครับสแตนเลสเลยครับ พร้อมของบูชาได้เลยครับ พระกิ่งสอทอครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้ครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ อยู่ในเลี่ยมครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ พร้อมของบูชาเลยครับ พระดีแห่งเมืองชาละวันครับ จังหวัดพิจิตรครับ หลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่ 2 ฟองครับ มีอยู่ 1 องค์ครับ 1 รายการครับ ถูกใจสะกิดได้ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ พระนิรันตรายครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พี่ๆ น้องๆ สนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ สวยโดนใจเน็ตๆ ครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ